วิดีโอที่เพิ่งดูไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นวิดีโอที่เราเพิ่งไปถ่ายมาให้กับแบรนด์ Coffee แปด ยี่สิบ นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของน้องสาวเราเอง เป็นแบรนด์กาแฟ Cold Brew Concentrate นะคะ ซึ่งวิดีโอตัวนี้เนี่ยเราใช้เวลา หนึ่ง วันเต็มเลยในการถ่ายทั้งรูป แล้วก็ถ่ายวิดีโอค่ะ จากวันนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรามีสิ่งที่เราทำได้ดี แล้วก็สิ่งที่เราสามารถปรับปรุงแล้วก็ทำให้ได้ดีขึ้น วันนี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์สิ่งที่เราเรียนรู้ให้กับแบรนด์และคนที่อยากเริ่มถ่ายวิดีโอโฆษณาได้เรียนรู้กัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PakaPrich นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับฝ้ายอีกแล้ว วิดีโอโฆษณาเนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบของวิดีโอที่หลายคนต้องการ และในยุคนี้เนี่ยฝ้ายก็เชื่อว่ามีหลาย ๆ แบรนด์ที่อยากทำวิดีโอแบบนี้มากขึ้น เพื่อโปรโมทสินค้าหรือสร้างแบรนด์ awareness และฝ้ายก็เชื่อว่ามีเพื่อน ๆ อีกหลาย ๆ คนที่อยากจะลองเข้ามาถ่ายวิดีโอแนวโฆษณาดูฝ้ายก็เลยอยากจะมาแชร์ ห้า สิ่งที่แบรนด์และคนถ่ายวิดีโอควรรู้ก่อนเริ่มถ่ายวิดีโอโฆษณา หนึ่ง รู้ว่าเราทำวิดีโอไปทำไม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับแบรนด์และคนถ่ายวิดีโอ เพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางในการทำผลงานของเราออกมา ซึ่งแต่ละจุดประสงค์ของการถ่ายทำวิดีโอเนี่ย มันก็จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไป อย่างในวิดีโอตัวนี้ของ Coffee แปด ยี่สิบ เนี่ย เขาต้องการนำวิดีโอตัวนี้ไปโปรโมทสินค้าเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายลงช่องทาง Instagram วิดีโอนี้เนี่ยเราก็เลยถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆแค่ สิบห้า วินาที แล้วก็จัดองค์ประกอบเป็นแนวตั้งเพื่อที่จะได้ลง Instagram นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังพยายามทำภาพให้มันแบบดึงดูดสายตาคนโดยใช้เวลาน้อยที่สุด ซึ่งเหตุผลในการทำวิดีโอเนี่ยมันก็มีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์ awareness การโปรโมทสินค้า หรือว่าการเพิ่มยอดขาย เป็นต้น สอง รู้จักแบรนด์ของตัวเอง การที่เรารู้จักแบรนด์ของตัวเองดีเนี่ย มันก็จะทำให้เราแสดงแบรนด์ personality หรือบุคลิกของแบรนด์ออกมาได้ดี แล้วก็ทำให้สื่อสารกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แบรนด์ personality จะถูกกำหนดด้วย สอง สิ่งนี้ หนึ่ง look feel สอง tone voice look feel คือภาพลักษณ์ที่แบรนด์อยากให้คนอื่นมองเห็น Tone Voice คือวิธีการสื่อสารของแบรนด์กับลูกค้า หรือเรียกง่ายๆว่าน้ำเสียงที่เราต้องการจะใช้กับลูกค้านั่นเอง อย่างวิดีโอตัวนี้ที่เราเห็นกันของ Coffee แปด ยี่สิบ เนี่ย ภาพลักษณ์ของแบรนด์เขาก็จะมีความเท่ความ cool เพราะฉะนั้น feel ของวิดีโอนี้ก็จะเป็นแบบ dark dark เท่ๆ cool ๆแบบที่เห็นกัน สาม หา reference การหา reference มาประกอบการพูดคุยระหว่างแบรนด์และคนถ่ายวิดีโอเนี่ย มันจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเห็นภาพตรงกันมากขึ้น ถ้าแบรนด์เองเนี่ยมีภาพในใจอยู่แล้ว แล้วก็แค่อธิบายออกมาเป็นคำพูดเนี่ย อาจจะทำให้คนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยตีความหมายของเราผิด แล้วก็ภาพอาจจะไม่ได้ตรงกัน เพราะฉะนั้นการหา reference มาคุยกันเนี่ย มันจะทำให้เราได้เห็นภาพตรงกันมากขึ้น อย่างรอบนี้เนี่ยฝ้ายก็คิดว่าจะไปถ่ายให้น้องแบบสบายๆเลยไม่ได้เตรียม reference ไปเท่าไหร่ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยฝ้ายก็ต้องไปหา reference หน้างานอยู่ดี ถ้าเกิดเราเตรียม reference ไปก่อนเนี่ย มันก็จะช่วยประหยัดเวลาในส่วนนี้ไปได้ แล้วก็เราจะได้มีภาพตรงกันกับเจ้าของแบรนด์ด้วย สี่ วางแผนการถ่าย พอได้ reference มาแล้วเนี่ย เราก็ควรจะวางแผนในการถ่าย เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะถ่ายเซตนี้ซีนนี้ ช่วงเวลาไหน เพื่อที่เราจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างงานของ Coffee แปด ยี่สิบ เนี่ย เราก็ไม่ได้วางแผนมาละเอียดมาก เราก็เลยถ่ายมาแบบค่อนข้างพอดีพอดี ถ้าเกิดเราได้วางแผนละเอียดกว่านี้ เราน่าจะทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็น่าจะได้ช็อตที่มันเจ๋งๆกว่านี้มากขึ้น อาจจะทำได้งานนี้ได้ดีมากขึ้นกว่านี้ เราคิดว่าต่อให้มันเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ยังไงทุกคนก็ควรจะต้องวางแผนการถ่ายทำไว้ด้วย ข้อ ห้า Set Design Set Design เนี่ยก็คือ prop ที่เราจะนำมาใช้ในการถ่ายวิดีโอ นอกจากจะต้องสวยงามแล้วเนี่ย ก็ควรจะต้องสื่อถึง Brand Personality แล้วก็สามารถเล่าเรื่องในวิดีโอได้ดีด้วย อย่างครั้งนี้เนี่ยเราก็พอมีไอเดียคร่าวๆไว้บ้าง แต่ว่าเราไม่ได้เลือก prop ไปก่อน เราก็เลยต้องไปคัด prop กันหน้างาน ก็ทำให้เสียเวลาในการจัดเซตไปพอสมควรสำหรับแบรนด์ Coffee แปด ยี่สิบ เนี่ย เราคัด prop ออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุที่ทำจากไม้ เนื่องจากว่าเราคิดว่ามันเข้ากับสีของเม็ดกาแฟได้ดี แล้วก็เข้ากับตัวแบรนด์ personality ของตัว Coffee แปด ยี่สิบ จบแล้ว ห้า ข้อที่เราเรียนรู้มา ถ้าใครอยากให้เราทำวิดีโอโฆษณาให้ สามารถติดต่อเรามาได้เลย เราอยากช่วยทุกคน ส่วนใครอยากกินกาแฟไปที่ Instagram Coffee แปด ยี่สิบ ได้เลย รอบหน้าอยากให้ฝ้ายกับโบ๊ททำวิดีโออะไร สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้วิดีโอนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่อง PakaPrich ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย